ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับพามาอัปเดตแปลงนาแปลง 20 ไร่นะครับของลุงตี๋เองที่ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ข้าวอายุ 86 วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวกันเลยว่า จะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับวันนี้เรามาปล่อยน้ำกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ นี่ครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับพามาอัปเดตแปลงนาของลุงตี๋เองนะครับวันนี้ ข้าวได้86 วันครับนี่ วันนี้เราก็ได้มาดูข้าวแล้วก็ได้ทำการปล่อยน้ำนะครับ เพื่อรอวันเก็บเกี่ยวนะครับนี่ครับพอรวงเข้าขนาดนี้นะครับ เราก็เอาน้ำออกนะครับเพื่อที่ พอเราเก็บเกี่ยวนะครับ ดินเราจะได้ไม่เสียนะครับไม่เป็นร่องเป็นหลุมนะครับดินเราจะได้แห้งนะครับ อันนี้ลงวันเก็บเกี่ยวนะครับวันที่10 เมษายนนะครับอายุ100 วันพอดี จัสมิน 20 นะครับ นี่ครับ ดูครับ เราดูกันทั้งทุ่งนะครับไม่ต้องดูเป็นจุดๆนะครับ ความเหลืองความงามนะครับใบธงสวยใบธงสะอาด ยามเย็นๆนะครับ เรามาอัปเดตให้ดูกันทุกๆขั้นทุกๆระยะนะครับว่าข้าวการเปลี่ยนแปลงของข้าวยังไงนะครับการกำจัดข้าวดีดแน่นอนไหมครับ นี่ครับการใช้สารย่อยสลาย แล้วก็ใช้อินทรีย์เคมีนะครับเราอย่าใช้เคมีร้อยนะครับ เคมีร้อยจะทำให้ข้าวดีดกับหญ้านะครับ เป็นอาหารของเขานะครับเขาจะเจริญเติบโต แล้วก็จะ กอใหญ่โตสูงเหนือข้าวเรานะครับ แต่ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีนะครับเขาจะไปควบคู่กับข้าวเราเขาจะไม่ค่อยแซงข้าวนะครับเนี่ยดูของผมได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ เราทำเราเห็นผลเองของเรานะครับแล้วก็ไปถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ทุก พื้นที่นะครับทั่วประเทศไทย ให้ทำให้ได้ผลผลิตอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคือชีวิตของลุงตี๋ที่นะครับที่จะไปแนะนำนะครับนี่ครับดูนี่คะนานะครับ ข้าวรวงง้อมลงมาหากันหมดเลย นะครับคือเราทำของเราให้ได้เห็นผลครับแล้วเราค่อยไปถ่ายทอด ไปแชร์ประสบการณ์กันนะครับ สินค้าตัวไหนที่เราใช้แล้วเห็นผลครับลุงตี๋ยินดีให้ ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ใช้แล้วก็แนะนำขั้นตอนทุกวิธีการเลยนะครับ ที่จะใช้ให้ได้ผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้ปัญหาดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็มหว่านข้าวข้าวตายต้นข้าวต้นเหลืองยืนต้นตาย หว่านเที่ยวแรกไม่ขึ้นย่ำเทือกทำใหม่หว่านเที่ยวสอง อันนี้โทรมาสอบถามลุงตี๋ได้เลยนะครับว่าทำยังไงวิธีแก้ยังไงนะครับลุงตี๋ยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านใดนะครับลุงตี๋ไม่ยินดีนะครับให้คำแนะนำตลอดเลย และถ้าอยู่ใกล้ๆลุงตี๋สะดวกไปได้นะครับช่วงวันว่างของลุงตี๋ ยินดีไปลงยันพื้นที่เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับข้าวเริ่มเม็ดเต่งเม็ดตึงนะครับ เนี่ยเขาเป็นเพี้ยเป็นอะไรกันนะครับ ข้าวเราต้นแข็งนะครับดูนี่โคนต้นเราสวยสะอาดเราไม่ต้องกลัวเลยครับเพี้ยลงเราไม่ต้องกลัวครับเพราะข้าวเราต้นแข็งนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ สาระดีๆจากลุงตี๋นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันชมในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ